สวัสดีครับนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับ พี่น้องครับผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 นะจ้า
นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนแหน่จักหน่อยครับพี่น้องนะครับ ซึ่งควายก็หายากนะครับช่วงนี้
แม่นจ้า นะครับ หายไป 8 มื้อจ้าพี่น้อง
ราคาก็ค่อนข้างที่สิเริ่มไปข้างหน้าแน่ครับพี่น้องช่วงนี้
จ้า
นะครับ ผู้ใดมีพอเลี้ยงตอนนี้ก็ถือว่านะครับ หาซื้อได้ก็ถือว่านาทีทองครับพี่น้อง
จ้า
นะครับ ราคากับความสิดีไปหน้าครับผมนะครับ ก็นำมาฝากพี่น้องเฮาจักโตครับ
มื้อนี้มีมาสองโตสามโตนี่แหละจ้า
นะครับ ประมาณสามรายการนะครับมื้อนี้
จ้า
นะครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ ที่ตั้งของคอกนะครับ
ที่ตั้งของเฮาก็อยู่บ้านกระนวนจ้า อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้า เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับ พี่น้อง บัดนี้ครับผมมาชมรายการที่แรกของเฮาตัวนี้
แม่นจ้า
โต้ลมหนาวยามเช้าๆเลยครับพี่น้อง
จ้า
บรรยากาศเข้าหน้าหนาวพอดีครับมื้อนี้นะครับ พาพี่น้องเฮาเบิ่งรายการที่หนึ่งตัวนี้ รายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นลูกชายของพ่อข้าวเหนียวเด้อจ้า ลูกชายข้าวเหนียว อายุ 11 เดือน กับความสูงอยู่ที่ 92 เซนเด้อจ้าพี่น้อง
นี่ครับผม ตัวผู้ครับพี่น้อง ผู้ใดหาครับ ความน่ารักมาเต็มร้อยเลยครับตัวนี้นะครับผมนะครับ อายุ 11 เดือนนะครับ
แม่นจ้า
ความสิเข้าปีครับพี่น้อง แต่ว่าความสูงอยู่ 92 เซนเองนะครับผม พี่น้องเบิ่งครับ คอขาเพิ่นนี่สั้นๆนะครับพี่น้อง
แม่นจ้า
นะครับ เป็นควายแคระนะครับพี่น้องที่เบิ่งง่ายนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าจุดเด่นๆอีกอย่างก็คือหน้าตาอัตลักษณ์นะครับ
แม่นจ้า อัตลักษณ์ดี อัตลักษณ์เด่นดีจ้า
แล้วก็ได้นิสัยที่เชื่องมากๆนะครับ
เชื่อง ฮู้จ้า จับไปไสมาไสก็ไปเป็นหมด
นะครับ เบิ่งครับพี่น้องตาเพิ่นนะครับผม สุดยอดอัตลักษณ์เลยครับผม คอขาใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับ คอขาเหี่ยนๆนะครับผม เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ ช่วงขานะครับ ช่วงหน้าเพิ่นนะครับผม น่าฮักมากเลยครับพี่น้องนะครับผม เอาไปเลี้ยงครับ บำรุงดีๆนะครับพี่น้อง มีแต่สิลงข้างล่างนะครับบัดนี้
แม่นจ้า มีแต่อ้วนออกข้างเลยจ้านี่
นะครับพี่น้อง ควายน้อยออกมาเดือน 2 เดือนนี่ท่วมเพิ่นแล้วครับผม <laughs> นะครับพี่น้อง เบิ่งครับ หล่อๆแบบนี้ ผู้ใดหาไปเลี้ยงนะครับผม สายพัฒนาสายควายแคระนะครับ เอาราคาให้พี่น้องเขานะครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ที่ 29,000 บาทจ้า
นะครับ 29,000 บาท
แม่นจ้า ราคานี้ลดได้ต่อรองได้พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง
นะครับผม เป็นราคาต่อรองนะครับผม
แม่นจ้า เป็นราคาต่อรองจ้า
นะครับ เอาหน้ามาเบิ่งชัดๆนะครับบัดนี้
ฮู้เชื่องจ้า นิสัยดี กินหญ้าก็เก่ง
นะครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ช่วงหน้าครับผม นี่ครับ หน้าตาหล่อเหลานะครับพี่น้อง เบิ่งครับ คอขาใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าขาเพิ่นเหี้ยนนะครับผม
จ้า
เบิ่งครับพี่น้อง ขาเหี้ยนอีหลีครับตัวนี้นะครับ คอขานี่
เหี้ยน คอขาใหญ่จ้า
ประมาณคืบกว่านะครับ คอขาเพิ่นนะครับ
แม่นจ้า
เอาทางท้ายมาเบิ่งนะครับบัดนี้
กระแสควายแคระกำลังมาแรงนะจ้าพี่น้อง
นะครับพี่น้อง เบิ่งช่วงท้ายช่วงหางนะครับผม นะครับ หล่อเหลาเลยครับ ย่างนะครับบัดนี้
จ้า ฮู้เชื่องจ้า จูงน้อยๆก็ไปแล้วนี่ กินหญ้านี่สุดยอดแล้วจ้า เล็มหญ้าดี
นะครับผมเบิ้งครับความรอเพิ่นตำหนิบ่มีนะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิ
นะครับเอาไปเลี้ยงจักหน้อยครับพี่น้องนะครับผมเป็นตัวอ้วนมาเป็นตาฮักก็นี่ครับผมนะครับพี่น้องรอเราเลยครับตัวนี้ลูกชายพ่อข้าวเหนียวนะครับตัวนี้มีเอกสารนะครับผม
จ้า แม่นจ้า
นะครับเพิ่นผสมได้มาครับนี่
เพิ่นผสมหลอดจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับผมรอครับตัวนี้สูง92เซนนะครับผม
แม่นจ้า
อายุ 11เดือน
จ้า
นะครับราคาเปิดให้พี่น้องครับ
29,000 บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองได้จ้ะ
นะครับผมรอครับพี่น้องมัก
จัดส่งให้ฟรีแถมกระดิ่งกับเสื้อไปใส่น้ำจ้า
นะครับมักน้ำกันกับโทรมาต่อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
รอๆแบบนี้นะครับนาเลี้ยงนาเก็บอีกตัวหนึ่งเลยครับผมสายพัฒนาสายอนุรักษ์ครับพี่น้องบ่ควรพลาดเลยครับตัวนี้
จ้า
พาไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ มาเบิ่งครับพี่น้องตัวนี้เป็นรายการที่2นะครับผม
จ้า
รายละเอียดเป็นนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อบิ๊กบุรีรัมย์จ้ะสาวน้อยฟันน้ำนมเลยจ้ะ
อายุหลายเป็นไดครับ
อายุได้15 เดือนจ้ะกับความสูงอยู่ที่128บวกลบจ้ะ
เนี่ยครับผู้ใดหานะครับผมนะครับสายเลือดดีๆครับพี่น้องเบิ้งครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังมาก่อนครับ
แม่นจ้ะ
จุดเด่นๆก็คือโครงสร้างแล้วก็อัตลักษณ์ของเพิ่นนะครับผม
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องบั้นท้ายโด่งๆเลยครับตัวนี้ท้ายดีหางสวยมากครับพี่น้องนะครับเอาทั้งหน้าเพิ่นนะเบิ้งนะครับอันนี้
ข้างหน้าแห้งอัตลักษณ์ชัดเจนนะจ้ะตาแต้มมักใหญ่แม่งกับเบีย
นะครับผม
จับเลยจ้ะ
นะครับเบิ้งครับอัตลักษณ์สุดยอดครับพี่น้องอันนี้นะครับคือสายเลือดบิ๊กบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับมาเด่นในเรื่องโครงสร้างอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนมากๆครับพี่น้องเบิ้งครับช่วงหน้านี่ครับผมเอิกมักเผาแข้งขาบักไงเนาะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับผมหน้าตาที่สวยๆมากครับพี่น้อง นะครับเอาราคาให้พี่น้องครับไปเลี้ยงนะครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ที่37,000 บาทนะจ้ะ37,000 บาทราคานี้ลดได้ต่อรองได้จ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องสวยมากครับผมให้เบิ้งช่วงท้ายเพิ่นนะครับพี่น้อง ท้ายบักไงนะครับผมนี่
แม่นจ้ะ
นะครับท้ายบักนาวตัดสวยครับพี่น้องนะครับบั้นท้ายหางนะครับพาเพิ่นยางเลยครับบัดนี้
หุ่นยืนก็งามเดินก็เป็น อัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะจ้ะ
ยางกว้างๆเลยครับผม
มาลูกมา
ให้พี่น้องเขาเบิ้ง นะครับ
ย่างปานนางงามพุ่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องนะครับผู้ใดหานะครับสายเลือดดีๆครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็ต้นโตของเพิ่นครับพี่น้องให้เบิ้งเป็นหลักนะครับก็คือเนื้อโตของควายนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับตอนนี้ก็ถือว่ามาดีมากครับพี่น้องเบิ้งครับคอบักใหญ่นะครับเอิกใหญ่ไหล่กว้างตัวนี้ครบเครื่องมากนะครับพี่น้องแม่นเลี้ยงไปครับพี่น้อง อนาคตนี่ใหญ่กว่านี้แน่นอน
แม่นจ้ะมีแต่กำไรจ้ะ
นะครับผม สวยงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องแนะนำของพี่น้องเขาผู้ใดหาไปเลี้ยงครับรุ่นนี้นะครับสาวสวยพันธุกรรมดีครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับสายเลือดของพ่อ
บิ๊กบุรีรัมย์จ้ะ
นะครับผมลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ครับตัวนี้
แม่นจ้ะสาวน้อยฟันน้ำนมอนาคตไกลจ้ะ
นะครับอายุ
อายุ15 เดือนกับความสูงอยู่ที่128บวกลบจ้ะ
นะครับผมราคาแบ่งให้พี่น้องเขาครับ
ราคาเปิดไว้ที่37,000 บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองได้มีของแถมให้พร้อมจ้ะ
นะครับผมไก่โทรมาได้แล้วครับผม
แม่นจ้ะมีงบมีทุนเท่าใดโทรมาสอบถามได้เบิดจ้ะ
นะครับมีรถบริการจัดส่งฮอดหน้าคอกคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผมของสวยๆงามแบบนี้นะครับตำหนิบ่มีนะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องสวยงามรับประกันตรงปกแน่นอนครับพี่น้อง
จ้าตรงปกจ้าไปฮอดอาจจะงามกว่าในรูปก็มีจ้ะ
นะครับพี่น้องนะครับสวยงามมากนะครับตัวนี้พาไปเบิ่งกับรายการต่อไปกันเลยครับ
จ้า
มาครับพี่น้องรายการที่ 3 นะครับปิดท้ายคู่นี้
จ้า
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดเป็นแม่ลูกแม่ท้องจ้าลูกสาวตัวแรกนะจ้าพี่น้อง
นะครับตัวสองอยู่ในท้องนะครับ
แม่จ้า
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
แม่เพิ่นสูง144บวกลบจ้า
นะครับเฮามาฟังรายละเอียดของลูกสาวตัวแรกเพิ่นก่อนครับ
จ้าตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อลุงเพชรจ้าอายุ7-8เดือนแล้วจ้าพี่น้อง
นะครับลูกสาวลุงเพชร
ลูกสาวลุงเพชรเกิดจากผสมหลอดจ้ามีเอกสารใบหลอดครบจ้า
เนี่ยครับพี่น้องลุงเพชรบ้านติ๊กควายไทยเฮาเนี่ยครับ
แม่นจ้า
นะครับเบิ่งครับพี่น้องเอกสารมีนะครับพี่น้องตัวนี้
เอกสารมีจ้า
นะครับอ้างอิงตามใบเกิดเพิ่นเลยครับพี่น้องนะครับอายุหลายปานใดครับลูกสาวนี่
อายุ7-8เดือนจ้า
นะครับผมเพิ่นออกก่อนกำหนดเด้อครับพี่น้องอันนี้ต้องแจ้งพี่น้องเฮาก่อนเลยนะครับพอดีแม่เพิ่นก็บ่ค่อยบำรุงน้ำนมนะครับผม
แม่นจ้า
ที่นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ครับพี่น้องได้ยาบำรุงยาถ่ายพยาธิเข้าไปนี่เบิ่งการกินยาโลดครับพี่น้องนะครับบ่เซากินยาจักเที่ย
บ่เซากินหญ้าจักเทื่อจ้าฮอดก็บ่ให้คนถ่ายรูปด้วยนั่นกินแต่หญ้าจ้า
นะครับผมเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนนี่แม่โค้งบักใหญ่เลยครับพี่น้องนะครับส้นสูง144
แม่นจ้าสถานะตอนนี้ท้องแล้วจ้าท้องกับเจ้าปัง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 เป็นควายเผือกแล้วจ้าท้องได้4เดือนแล้วจ้า
นะครับ ท้องแล้ว4 เดือน
จ้า
อัลตราซาวด์ตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับผม
แม่นจ้า
เบิ่งครับพี่น้องคุ้มมากๆเลยครับซื้อ2ได้3นะครับ2โต3หัวใจนะครับผมจูงเพิ่นไปใส่ลูกเพิ่นนะครับบัดนี้
ทั้งแม่เพิ่นท้องไว้พร้อมเลยบ่ค่อยให้ลูกกินนมปานใดจ้า
นะครับผมบัดนี้เฮามาบำรุงเต็มที่ครับลูกเพิ่นนี่เบิ่งการกินยาเลยครับพี่น้องนะครับพร้อมสิซัดขึ้นครับพี่น้องนะครับตัวนี้ครับพี่น้องพันธุกรรมชัดเจนมากๆเลยครับพี่น้องทั้งในตัวแม่เพิ่นแล้วก็อยู่ในท้องนะครับ
แม่นจ้า จ้า
เบิ่งครับพี่น้องตัวนี้นะครับโคมนี่2โต3หัวใจแต่ลูกนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับพี่น้องหายากมากๆครับลูกสาวลุงเพชรที่มีเอกสารแบบนี้
โดนๆมาเที่ยจ้ะบ่แม่นหลายปีแล้วบ่3โอ้ตั้งแต่ถ่ายควายมาเพิ่งก็มีมานี่แหละจ้ะ
นะครับผมบัดนี้เอาราคาสู่พี่น้องมาฟังนะครับบัดนี้
เอาราคาพิเศษไปเลยจ้ะราคาเปิดไว้ที่79,000 บาทจ้ะ
เนี่ยครับพี่น้อง79,000 บาทครับผม
แม่จ้ะ
นะครับพี่น้องก็ลองตีใส่แม่กับลูกเบิ่งเด้อครับผมแต่เลี้ยงไปจักหน้อยครับแม่เพิ่นก็เป็นตัวอ้วนตัวใหญ่นะครับ
แม่จ้ะทั้งแม่เพิ่น
ราคานี้ นะครับผมซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกแถมแม่ก็ว่าได้
จ้ะ
นะครับพี่น้องคุ้มค่ามากๆครับพี่น้องเบิ่งครับกินยานี่สุดยอดครับพี่น้องคันได้ปล่อยออกคอกบ่เซากินยาจักเที่ยนะครับเพิ่นได้ยาบำรุงดีนะครับผม
แม่จ้ะกำลังสัดขึ้นนะจ้ะนี่
นะครับฉีดถ่ายพยาธิกับบำรุงแล้วก็ยาวิตามินให้เพิ่นแล้วครับพี่น้องนะครับผมดูกันยาวๆครับควายสายอุทัยเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเพิ่นสิมาใหญ่ตอนอายุน่าจะ30 ปีขึ้นไปแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งท้ายหางสวยมากๆนะครับแม่เพิ่นนี่ก็ถือว่าสวยนะครับอัตลักษณ์หน้าตา
แม่นจ้ะ
ได้โค้งใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ่งครับหน้าตาสวยมากๆนะครับผมเบิ่งครับพี่น้องหน้าตาแข้งขา นะครับ ตำหนิบ่มีเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะ รับประกันตำหนิเลยจ้ะ
นะครับ สวยงามทั้งคู่เลยครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่ครับ ลูกสาวให้เบิ่งไกลๆ เลยครับพี่น้อง ลูกสาวของรุ่งเพชร ตัวนี้ที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ พี่น้องอยากเบิ่งเอกสารจั่งสอบถามทางไลน์ก็ได้นะครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเฮาก็ถ่ายไว้ เดี๋ยวส่งให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เอกสารก็อยู่นำเฮาตอนนี้นะครับผม
จ้ะ
นะครับ ครบเครื่องมากๆ ครับคู่นี้ ทวนรายละเอียดให้พี่น้องมาฟังอีกชัดๆ นะครับ
จ้ะ เป็นโคมนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียจ้ะ แม่ลูกแม่ท้องซื้อสองได้สามจ้ะ สุดคุ้มอีหลีจ้ะ
นะครับผม
ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อรุ่งเพชรเด้อจ้ะ อายุ 7 ที่เข้า 8 เดือนนี่แหละจ้ะ
นะครับ มีเอกสารนะครับ
แม่นจ้ะ มีเอกสารใบหลอดครบจ้ะ
ส่วนอยู่ในท้องเพิ่นนะครับ
ส่วนแม่อยู่ในท้องก็คือท้อง 4 เดือนแล้วจ้ะ ท้องกับเจ้าปังปัง ปังปังเป็นควายเผือกนะจ้ะ
นะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผม
แม่นจ้ะ ตรวจท้องให้เรียบร้อย แม่สูงอยู่ที่ 144 บวกลบจ้ะ
ครับผม โคมนี่ซื้อสองได้สามแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ในราคาที่เปิดไว้ครับ
ในราคาเปิดไว้ 79,000 บาทจ้ะ ราคานี้ลดได้ ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
นะครับ แม่ลูกสาวรุ่งเพชรแท้ๆ มีแต่เกิดได้ครับพี่น้อง
จ้ะ
ราคานี่เกินคุ้มไปเลยครับผม
แม่นจ้ะ ผู้ใดอยากยกอยากแยกก็โทรมาสอบถามได้จ้ะ
เอาใจ FC เฮาเลยครับพี่น้องนะครับ สวยงามครับผมนะครับ ความสิใหญ่มากเลยครับลูกเพิ่นนี่นะครับ
จ้ะ
พี่น้องได้ยาบำรุงเข้าไปแล้ว สุดยอดครับนะครับ มื้อนี้มีมาฝากสามรายการ
จ้ะ
นะครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ
ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยนะจ้ะ มีควายงามราคาเกษตรกรให้พ่อให้แม่ชมคือเก่าละจ้ะ
นะครับ มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผม
จ้ะ
นะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า